สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำกล้อง ไอ พี WiFi Camera เจ้าตัวนี้มีชื่อว่า EZVIZ รุ่น ซี สาม ดับเบิลยู กล้องวงจรปิดกันขโมย มี Wi-Fi ในตัว ไม่มีเน็ตก็สามารถดูผ่านมือถือได้ มีการบันทึกเสียงและภาพ รวมถึงยังมีแสงอินฟราเรดและไฟสปอตไลท์อีกด้วย มีระบบแจ้งเตือนผ่านมือถือ เมื่อมีคนบุกรุก สามารถเก็บภาพและคลิปได้ทันที การติดตั้งสามารถติดตั้งได้ทั้งภายในบ้านและนอกบ้าน เพียงแค่เสียบปลั๊ก การเชื่อมต่อก็ง่ายนิดเดียว แม้จะเป็นมือใหม่ก็ทำได้
วิธีการติดตั้งและเชื่อมต่อ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
กล้อง EZVIZ มีความทนทาน กันได้ทั้งน้ำ ฝน ฝุ่น และทนแดด และนี่ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด บอกเลยไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนก็ชัด กล้องตัวนี้เป็นแบรนด์ลูกของ Hikvision แบรนด์กล้องวงจรปิดอันดับหนึ่ง เรื่องความปลอดภัยระดับโลก ถ้าอยากเพิ่มการบันทึกภาพและเสียง ก็สามารถใช้ Memory Card หรือ Hard Disk ได้เลย มีประกันศูนย์ Hikvision ตลอด สอง ปีเต็ม มั่นใจได้เลย